ต่อกันค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางด้านของสำนักงานบริการลูกค้ากสทเขตเหนือ ได้มีการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับ NBT เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ภาคเหนือ ในโครงการ NBT แบ่งปันน้ำใจสู้ภัยหนาวค่ะ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ นายนุชาคำคำปีผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานบริการลูกค้ากสทเขตเหนือ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้มอบอุปกรณ์กีฬาค่ะ เพื่อร่วมในโครงการ NBT แบ่งปันน้ำใจสู้ภัยหนาวปีที่ สิบ โดยมีนายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนางเหมือนใจวงใหญ่ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ร่วมรับมอบค่ะ
สำหรับอุปกรณ์กีฬาที่นำมามอบครั้งนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยลูกฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล ไม้แบดมินตัน และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เด็กที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสในพื้นที่ภาคเหนือ สามารถนำไปใช้ในโรงเรียนนะครับในโครงการ NBT แบ่งปันน้ำใจสู้ภัยหนาวปีที่ สิบ ซึ่งทาง NBT เชียงใหม่ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการนำเครื่องนุ่งห่มกันหนาว อุปกรณ์การศึกษาและยารักษาโรค ไปมอบให้กับเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ภาคเหนือด้วยครับ
ก็มาร่วมโครงการแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยหนาว กับทางกรมประชาสัมพันธ์เขตสามในครั้งนี้ครับก็นำอุปกรณ์กีฬานะครับมา มอบให้กับน้องๆที่ อยู่ในแดนทุรกันดารนะครับเพื่อน้องๆจะได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเรียนเชิญนะครับหน่วยงานที่ มีความประสงค์ที่จะร่วมสนับสนุนโครงการนะครับก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับที่จะเป็นตัวกลางนำเอาอุปกรณ์หรือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไปมอบกับน้องๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับเพื่อให้น้องๆได้รับน้ำใจ จากพวกเรานะครับก็ท่านใดที่มีโครงการเหล่านี้แต่ ไม่มีโอกาสที่จะไปให้โดยตรงนะครับก็สามารถ มามอบของให้กับทางกรมประชาสัมพันธ์เขตสามเพื่อเป็นตัวแทน ในการนำเอาน้ำใจจากท่านไปมอบให้กับโรงเรียนใน ท้องถิ่นต่างๆต่อไปครับ